สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยนะครับเพิ่งออกมาจากโรงหนังสดๆร้อนๆเลยครับเป็นความรู้สึกแบบที่อยากจะพูดเหลือเกินครับกับ Fall Guy ครับหนังแอคชั่น comedy ที่ดีกว่าที่คิดครับ เธอเป็นมากกว่ารัก แบบ เพลงนี้ลอยเข้ามาเลยพอดูหนังเรื่องนี้นะครับมาพูดของทางด้านของเนื้อหาก่อนอย่างที่พูดไปเลยมันเป็นหนังที่ดีกว่าที่คิดครับเพราะเราดูตัวอย่างไปเนี่ยดูเหมือนมันไม่มีอะไรมากนะเหมือนแค่เกี่ยวกับเป็นสตันท์แมนคนหนึ่งที่เหมือนพบเรื่องราวอะไรแล้วก็มีฉากแอคชั่นเนาะเราก็คิดว่ามันมีแค่นั้นแต่พอเราไปดูในโรงหนังได้ไปดูกับตาตัวเองแล้วเนี่ยมันดีจริงครับมัน หนังมันลงตัวไปหมดครับแล้วก็ดูเพลินมากๆคือหนังมัน2ชั่วโมงกว่าจะดูแป๊บๆเอ้ยทำไมจบแล้ววะมันดูเพลินและสนุกมากจริงๆครับในตัวหนังมันเนี่ย ในหนังมันก็มีเกี่ยวกับอาชญากรรมด้วยเนาะการฆ่าคนเสริมเข้ามาซึ่งเราก็ไม่นึกว่าเอ้ยหนังอย่างนี้มันจะมีเว้ยแล้วก็สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับสตันท์แมนเนาะที่ได้เห็นว่าโอ้โหสตันท์แมนตัวจริงเนี่ยเขาก็ทุ่มกายและใจในการแสดงมากๆนะไม่แพ้กับนักแสดงดาราตัวจริงเลยซึ่งแบบโอ้โหเขาทำงานอย่างหนักอะแต่เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังต้องแบบ เป็นคนที่ควรแบบบราโวบราโวแบบสรรเสริญจริงๆครับทางด้านของสตันท์แมนคือสุดยอดจริงๆแล้วก็ทางด้านของฉากแอคชั่นที่พูดไปครับเดือดมากเป็นฉากแอคชั่นที่ทำสวยและดูดีมากๆอ่ะคือฉากแอคชั่นถ้าเรานึกถึงเนี่ยเราก็คงจะนึกถึงหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบหนังพวกมาเวลอะไรพวกนี้เนาะคือช่วงนี้หนังมาเวลไม่ค่อยมีไงพอเราได้มาดูหนังพวกนี้โอ้โหคือเขาก็ทำดีนะแบบไอ้พวกฉากแอคชั่นเนี่ยคือสนุกกว่าหนังมาเวล ช่วงนี้ซะอีกไอ้ช่วงหลังๆมาเนี่ยคือดีมากๆหนังเรื่องนี้ฉากแอคชั่นทำดีอ่ะชอบ คือฉากนู้นฉากนี้คือโหทำไปได้ยังไงครับและทางด้านของความรักของเรื่องนี้ครับทางด้านของพระเอกเลยอย่างไรอันกอสลิงครับเป็นพระเอกจากบาร์บี้เคนของเรานั่นเองเป็นพระเอกที่ยังหล่อหุ่นดีจิตใจงามอีกสุดยอดคนนี้ครบเครื่องพอมาเล่นเรื่องแบบความรักอีกแล้วคืออินครับยิ่งคนที่แบบเพิ่งอกหักมาใหม่ๆนะแล้วยัง move on ไม่ได้แล้วไปดูหนังเรื่องนี้นะผมเชื่อว่าแม่งอินจัดๆอะความรู้สึกแบบมันจะเข้าใจความรู้สึกพระเอกที่มีต่อนางเอกเลยคือผมไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมันจะแบบสปอยมากเกินไปให้ท่านผู้ชมไปดูกันในหนังดีกว่าจะได้เข้าใจว่าแบบ ความรักเนี่ยถ้าเรารักใครสักคนแล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขาแล้วก็ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนหรือช่วงเวลาไหนสุขหรือทุกข์เราก็จะอยู่ด้วยกันฝ่าฟันมันไปด้วยกันเข้าใจซึ่งกันและกันแบบอยู่เคียงข้างอะนะผู้ชมโอ้โหดูแล้วแบบผมอินไงช่วงนี้แบบเซนซิทีฟความรักดูเข้าไป น้ำตาแตกแบบน้ำตาไหลแบบซิบๆแบบเช็ดน้ำตาแบบอายแม่เดี๋ยวแม่เห็นไหมโอ้ร้องไห้เลยว่าเรื่องแค่นี้นะครับ แล้วทางด้านของฉากตลกเนี่ย ผมชอบพี่แกคนนี้เลย พี่แกที่ผมจำชื่อนักแสดงไม่ได้แล้วผมขึ้นภาพ พี่แกที่เล่น Black Panther ได้รับบทเป็นเอ็มบากูครับโอ้โหเล่นได้ตลกมากๆแบบบางท่าแบบมีการอ้างอิงจากแบบ มวยปล้ำเนี่ย clothesline หรืออะไรแบบท่าของเดเวนจอห์นสันเดอะร็อกแบบโคตรฮานะครับแล้วพี่ผมนี่เป็นตัวยงมวยปล้ำเนี่ยดูแล้วขำแบบขำก๊ากจริงๆแม่งโคตรตลกอ่ะคือหนังเรื่องนี้แบบลงตัวสุดๆแล้วเจ้าหมาเนี่ยเจ้าหมาที่เหมือนจะพูดภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าแบบสั่งให้ไปแบบโอ้โหคำพระเอกสั่งทีก็กัดทีแล้วกัดเข้าเป้าเต็มปากทุกคำอย่างชอบน้องหมานี่ก็เป็นหนึ่งในเดอะแบกเป็นตัวที่สร้างสีสันให้กับหนังมากๆโดยรวมมันเป็นโอ้โห เป็นหนังที่ดีอ่ะไปดูเถอะ ชอบจริงๆมันลงตัวทุกอย่างครับทั้งตลกทั้งสนุกความมันแอคชั่นความรัก อะไรโอ้ลงตัวไปหมดครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปดูกับตาตัวเองเป็นอีกหนังอีกเรื่องนึงถ้าผมทำ10อันดับหนังที่ดีที่สุดในปี 2024 นะผมยกให้มันติด list รายการของผมเลยชอบจริงท่านผู้ชมไปดูกับตาตัวเองเถอะดูเถอะครับ ดูเพื่อคนที่คุณรัก นะครับเป็นหนังที่พูดกี่รอบแล้วเป็นหนังที่แบบ คุณค่าแก่การดูในโรงหนังครับคุ้มค่าบัตรจริงๆ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่พูดอะไรมากเป็นหนังที่ดีเป็นหนังที่แบบผมดูแล้วชอบอยากจะแชร์ความรู้สึกแชร์แบบหนังดีๆที่ช่วงนี้อากาศมันร้อนเข้าไปในโรงหนังเย็นๆดูหนังกันสบายๆดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอบที่ล้านแปดสวัสดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยเด้ออากาศร้อนมากเรามันเป็น heat stroke